ผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีฟ้าราชินีนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ มองหานะคะผ้านะคะสำหรับนำไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงคุณลูกค้าขาผืนนี้เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ผืนนี้ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้ามัดหมี่นะคะ ผ้ามัดหมี่ลายขอคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 690 บาท ราคาผืนละ 690 บาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะให้ทางร้านนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงนะคะ ติดต่อสั่งตัด ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะ1,290 บาทค่ะสำหรับนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดกระโปรงนะคะ หรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงให้นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะถ้าตัดเป็นผ้าถุงค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะผืนที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาแล้วจะไม่เห็นขาด้านในแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะเลือกตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,290 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าคะ กดติดตามกด subscribe นะคะ รับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ